สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Boy Excavator นะครับ อ่ะคลิปนี้พามาดูเจ้าซานี่นะฮะ กับงานขุดสระเก็บน้ำใช้เพื่อการเกษตรนะครับ โอ้ดูน้ำวันสองวันนะครับเพิ่งแห้ง <laughs> มาวันก่อนนี่ฝนตก หนักมากนะฮะ พายุเข้า น้ำท่วมสระเลยนะฮะ หยุดสองวันสระลูกนี้ <laughs> เพิ่งมาเริ่มทำวันนี้นะครับ ก็อยู่กับรถขุด Sany เอส วาย สองหนึ่งห้า สี่ Super เอ ซี อี นะครับ รถขุดจากแผ่นดินใหญ่นะฮะ พญามังกรนะครับ หรือว่าไอ้หนุ่มตีนะฮะ ก็แล้วแต่เราเรียกนะฮะ <laughs> เรียกได้หลายชื่อนะครับผม ยอดขายที่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ ขายดิบขายดีนะครับผมช่วงนี้ ซานี่ <laughs> คือหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นราคาที่ต่ำนะ ราคาสุดราคาถูกนะครับผม ประหยัดน้ำมันประหยัดน้ำมันอยู่นะครับผมประหยัดประหยัดน้ำมันมากนะฮะ เพราะว่าผมก็ถามคนขับอยู่ตลอดเนาะคนขับก็เป็นน้องนะฮะก็ถามอยู่ตลอดว่าสองร้อยลิตรได้กี่ชั่วโมงนะครับ มันว่าได้ประมาณสิบสี่ สิบห้าชั่วโมงนะครับแล้วแต่งาน งานเบาๆนี่ได้ให้สิบห้าเลยนะโอ้สุดๆจริงๆนะฮะสำหรับเจ้าเครื่อง Mitsu ซี เอ็ม ห้าสิบ ตัวนี้นะฮะถือว่าสอบผ่านเลยนะเรื่องความประหยัดหนึ่งร้อยห้าสิบแปดแรงม้านะครับรอบเครื่องอยู่ที่ สองพัน รอบนะฮะเร่งสุด เป็นปั๊มคาวาซากิ เค เจ็ด วี นะครับผม ปั๊มยอดฮิตนะฮะตระกูล K เค สาม เค เจ็ด เค ห้า นี่หลายๆค่ายใช้กันนะครับผม ไม่ว่าญี่ปุ่น หรือว่าอังกฤษนะฮะ หลายๆค่ายเลยนะครับผมที่รถขุดเลือกใช้ปั๊มตระกูล K นะฮะเป็นปั๊มที่ก็เรียกว่าสร้างชื่อเสียงให้รถขุด <laughs> อันยาวนานนะครับผม โอ้น้ำเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแล้วนะครับ บุงกี ศูนย์จุดเก้าสาม บูมอาร์มยาวนะฮะ ยาว ใหญ่ด้วย แต่เหล็กบางนะ <laughs> ช่วงล่างก็ช่วงล่างแบบ แอล ซี เลยนะครับผมช่วงล่างใหญ่กว้าง เราเริ่มแปดลูก แคเรียสองใบแท็กแปดสิบเซนนะครับ มีฐานที่กว้างมากนะฮะเจ้าซานี่ เนี่ยสีส้มสีขาวๆเนี่ยเหมือนหินเลย
อะไร
ดินเนี่ย เหมือนหินเลย
บอยพี่แกทำไมอ่ะ
ฮะ
แกทำไม
เขาไม่มีอะไรเล่น
บอย
เออ
โอ้ยดูดู อยู่จะไล่เด็กเนี่ย
ไปสไลด์
เหรอ
แกล้ง
จะลอกเนี่ย
<laughs>
มาต้องไม่ได้เห็นว่าตอนเขาทำไงตอนมาเห็นตอนที่สุดก็บอก
รถดำรถดำรถดำจอดมองกันใหญ่เลยไม่เคยเห็นอ่ะ <laughs> โชว์ทายากซะหน่อย
บอยถ้าลุงนั่นเอาเอาขึ้นมาได้เอามาขึ้นมาตั้งไว้ตรงนี้นะ
โอ้ย
ไหวป่ะ
แค่เห็นแค่นี้ก็เอาขึ้นไม่รอดแล้วเนี่ย ไม่ใช่เล็กๆกันเนี่ยใหญ่เนี่ย มันเปิดทางแคบไปหน่อย มันก็เลยตักได้ตัวเดียวถ้ามันเปิดกว้างหน่อย เดี๋ยวลงไปชั้นล่างครับเปิดตรงนี้กว้างๆหน่อยจะได้มาถึงตรงนี้แล้วเปิดได้สองคัน
แห้งเร็วใช้ว่านะครับ
โอ้ไปเร็วเลยเนี่ยดูตั้งเมื่อวานทั้งวันอ่ะ วันครึ่งแล้วเนี่ยเกือบสองวันอ่ะ
บ่อมันไม่มีอย่างนี้นะทางลงกันเนี่ย ไม่บอก
ดูร้อยดูร้อยน้ำไหลลงมาหนูน่ะ ไม่ได้กั้นอ่ะ
วางเสร็จแล้วเราแก้เอาหินดันได้ไหมวะ
นะ
เอาหินพันพันกันได้ไหม
คันเลย
บน อันนู้นอ่ะ เพราะมันเป็นดินบนบนมันพังแล้วทีเนี้ย
ไม่พังแล้ว
ไม่พังใช่ไหม
กันใหญ่ๆเลยขุดลึกๆกันใหญ่
ทำเอาแบบปลูกต้นไม้ในต้น
ๆอ่า
เอาเดี๋ยวท่อร้อย ให้พุ่งลงมานี่แหมโดนคันไงเวลาหน้าหมาก็หลบท่อเอาก็ทำกันงี้เองถามบ่อยนะ
แล้ว
ท่อร้อย
ลงลงเรื่องติดทองอยู่ที่อ่ะ
<laughs>
ทางที่อะไร
ข้าวก็อยากได้นี่นะ
มึงอะไปพูดไปสิกู
ฮีโน่ห้าร้อย มาแล้วมาแล้ว ดำอยู่ปากบ่อเนี่ยครับผม แหมเทอร์โบหอนดีจริง โอ้ดำยกเร็วมากเลยนะ รถไถคูโบต้า เอ็ม หนึ่งร้อยแปด โอ้สะดวกสบายนะครับผมรถใหญ่แบบนี้นะฮะ ดันแป๊บเดียวก็หมด ออกมาแล้วนะครับ เจ้ายักษ์เขียวนาเงา แหม สนั่นลั่นป่ายางมาเลย เสียงลั่นป่ายางมาเลยนะครับ <laughs> ไฟสวยมากเลย โว้ อ้าวทำไมหน้าเลอะแต่ขี้เลน เลนเลนใส่วะนั่น โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ